วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสี่ นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศูนย์การศึกษาหนองระเวียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสภามหาวิทยาลัยมีมติมอบปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการแก่ประธานองคมนตรี และมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิเจ็ดคน รวมทั้งมอบปริญญาบัตรแก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น วิทยาเขตสกลนคร วิทยาเขตสุรินทร์ และจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ศูนย์กลางนครราชสีมา รับปริญญาบัตรทั้งในภาคเช้าและภาคบ่าย จำนวน สามพันสองร้อยหกสิบหก คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ในกลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม มุ่งเน้นการปฏิบัติ ทำการสอน ทำการวิจัย ผลิตครูวิชาชีพ ให้บริการทางวิชาการในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สนองโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาท้องถิ่น สังคม สู่ความยั่งยืน ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง หนึ่งศูนย์กลาง สี่วิทยาเขต กระจายอยู่ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ศูนย์กลางนครราชสีมา วิทยาเขตขอนแก่น วิทยาเขตสกลนคร วิทยาเขตสุรินทร์ และโครงการจัดตั้งวิทยาเขตร้อยเอ็ด บริเวณทุ่งกุลาร้องไห้ โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า บัณฑิตทั้งหลายสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ย่อมมีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันความรู้ในด้านนี้นับว่ามีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะเทคโนโลยีได้เข้ามามีส่วนอย่างสำคัญ ทั้งในชีวิตประจำวันและกิจการงานทุกอย่าง บัณฑิตจึงควรตั้งใจศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และเสริมสร้างความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีให้เพิ่มพูนขึ้นอยู่เสมอเพื่อให้สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ได้อย่างเหมาะสม ถูกต้อง และบังเกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าทำได้ แต่ละคนก็จะเป็นทั้งกำลัง ทั้งผู้นำในการใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ สมกับที่เป็นบัณฑิตด้านเทคโนโลยีอย่างแท้จริง